เด็กคะ รู้ข่าวอีแซยองนมแตกหรือยังคะ
ดาราเกาหลีใช่ไหมกำลังเป็นข่าวอยู่ ก็คืออีเซยองเนี่ยเขาออกมาเลยนะคือเขาออกมาเตือนภัยศัลยกรรมว่าเขาเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนจากการฉีด filler หน้าอก ก็เหมือนที่บอก filler ไม่ควรจะฉีดหน้าก็ไม่ควรฉีดเออนมก็ไม่ควรจะฉีด ยิ่งถ้าฉีดที่หน้าอกหรือฉีดที่สะโพกเธอเอาออกยากมาก ซึ่งน้องเขาก็ออกมาเตือนใน YouTube ส่วนตัวของเขาเองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเขาเคยฉีด filler เพื่อเพิ่มขนาดหน้าอกในปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็แบบเออขณะออกกำลังกายอยู่กำลังวิ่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 งเนี่ยหน้าอกไปกระแทกกับบาร์เบลทีเนี้ย filler มันแตกเธอแต่ว่ามันแตกข้างในแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้เลยแต่ว่าเขาก็จะแบบเริ่มแสดงอาการตอนที่มันร้อนหน้าอกแล้วก็เริ่มเห็นว่าหน้าอกสองข้างอ่ะมันดูทรงไม่เหมือนกันหลังจากนั้นอาการเขาก็แย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็ต้องผ่าตัดเอา filler ออกจากหน้าอกทั้งสองข้างโดยแบบหมดค่าใช้จ่ายไปหลายแสนบาทมากดังนั้นคือคำเตือนอันดับแรกก็คืออย่าทำศัลยกรรมฉีด filler ที่หน้าอกหรือสะโพกโดยเด็ดขาดแล้วก็นักแสดงสาวคนเดียวก็คือยอมรับว่าเคยผ่านการทำศัลยกรรมมาหลายจุดบนใบหน้าเช่นตาสองชั้นเสริมจมูกลดโหนกแก้มฉีดโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีปัญหาจากเพราะว่าเอา filler ไปฉีดที่หน้าอกนี่แหละค่ะดังนั้นก็คือเป็นบทสำคัญสำหรับคนที่จะทำศัลยกรรมเลยนะคะต้องทำศัลยกรรมให้ ถูกอย่างถูกที่แล้วก็ถูกคนค่ะ